เฮ้อ
ปีเด้อพ่อนี่ ปีเด้อนี่
นี่แม่แม่
เอ้า
ปีโพเด้อนี่
ปี ปีขึ้นนอมัน
ปีนี่เห็นบ่นี่ โอ้ แดงๆ โอ้ย ปลีกล้วยตัวนั้นแหม เอาเพิ่งขึ้นใหม่ๆ เด้อตัวนี้ ปาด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  กำลังว่าสิออกไป
กล้วยอีหยังล่ะ กล้วยอีหยังล่ะ
มหัศจรรย์กะลั่นย่อ
แม่มาเบิ่ง มาเบิ่ง อีหยังนี่
โอ้ เอา เอฟซีเคยมหัศจรรย์กะลั่นย่อละบาดนี้
บ่แม่นปลีกล้วยบ่แม่ เฮ้อ เฮ้อ
ปีเด้อพ่อนี่ ปีเด้อนี่
นี่แม่แม่
เอ้า
ปีโพเด้อนี่
ปีขึ้นนอมัน
ปีนี่เห็นบ่นี่ โอ้ แดงๆ โอ้ย ปลีกล้วยตัวนั้นแหม เอาเพิ่งขึ้นใหม่ๆ เด้อตัวนี้
เออ บ่เห็น
ปาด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  กำลังว่าสิออกไป
กล้วยอีหยังล่ะ ได้กล้วยอีหยังล่ะบาดนี่
กล้วยนี่ล่ะ กล้วย
กล้วยตานีตัวนี้
กล้วยน้ำว้า
เอ้า น้ำว้ากับตานีอันเดียวกันบ่แม่นบ่
บ่ บ่เด้อ
ติ
หน่วยสั้นๆ
โอ้
อ้าว ปีคือหยังล่ะแม่ จังสีแม่
เออ เบิ่งก็ยังปี
ปีนั่นน่ะแดงๆ จังซี่
ก็ยังนอ
เออ มันโผล่ขึ้นจังซี่ มีแต่ปี คันนอบ่เป็นจังซี่เด้พ่อ
เนาะ
เออ
จักแล้ว เบิ่งดูของเรา
ปีกับแปดตัวละ
เออ
โอ้โห
แปดเหรียญนั่นละ เอา
เออ เอา เอฟซีเอ้ย
เอาขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เก้าซะบ่
เออ
ฮะ สิบ่ 89 98
เออ กำลังขึ้นมาพอดีเลยเนี่ย
โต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 
โผล่หมอกกอกหมอกกอกขึ้นมาให้เห็นเลย
แต่เก่ามันบ่ใครเห็นเด้นี่
เออ
กำลัง
ปาด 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 เออ กำลังสีแดงงามเลยนี่
พี่น้องเอ้ย ขึ้นอีกแล้ว
เออ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว ชัดๆ เจนๆ เลยบาดนี่ เอาเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ
89 98 บางหนึ่งมันนั่น 78 มันสิ
เออ โอ้ย มาเห็นโดยบังเอิญเนี่ย ปี
ตาหากินตัวนี้
เออ กำลังโผล่ขึ้นพอดี เออ
ตาหากิน
โอ้
ใกล้ๆ ต้นมะตูมซ้ำต้นน่ะ
เออ ใกล้ๆ ต้นบักตูม ใกล้ๆ ต้นกล้วย แม่มันก็มี แต่แม่มันก็บ่แน่เนาะ
เออ มาห่างกันอยู่นี่แหละเนาะ มันคือขึ้น
เอ้า เบิ่ง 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 นี่ อยู่ต้นแม่นี่เป็นจังไดนี่ เอ้า
98
ฮะ มันเพิ่งโผล่ได้แม่
เออ ปีกับปีแม่ ปีหนึ่งแม่
โอ้ ปีหนึ่งกับ 81 บ่แม่นติแม่
981
เออ
ว่ามันนอมันบ่
เออ โอ้ย มันบ่
จักละ มันบ่ทันฮู้จัก
โอ้ บ่ทันฮู้จัก ต้องมันโผล่ขึ้นกว่านี้จักหน่อยก่อน
มันสูง
เอา ปลีกล้วยโผล่ขึ้นครับ เอฟซีครับผม
มะตูม มะตูม
เอา โอ้ย
เป็น
ใช่แม่ ใช่
มานี่ไหม มานี่ไหม
โอ้ ลงไปหันติแม่
นี่ นี่ มานี่ไหม โอ้ ข้อยว่ามัน 67
ฮะ
ข้อยว่ามัน 67 นี่ล่ะ
67 ติ
นี่ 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 นี่ตัวนี้เป็น 7 ตัวนี้เป็น 6 นะ
โอ้
นี่ไหม
เฮียงกันเลยสองขนาด
เออ เออ
โอ้ แม่นอีหลีตัวละ แม่นอีหลีตัวละ โอ้
67 ข้อยว่ามัน 67 นั่นล่ะ ข้อยถามมหาเฮง มหาเฮงว่าบ่แม่น บ่เห็น
เออ
ข้อยว่า 67 นั่นล่ะน่ะ
เออ
เออ
เอา 67 แม่เหมอเห็น 67 เด้อครับพี่ผม
67 น่ะ เบิ่งไกลๆ เฮ้อ ข้อยใส่แว่นตา
โอ้ย แม่นอีหลีตัวนี้ แม่นอีหลี แม่นอีหลี แม่นอีหลี
นั่นน่ะ 67 ก็คักเด้นั่นน่ะ
เออ เออ แม่น แม่น แม่น
นั่น นั่น 6
671 ตัวนั้นน่ะ
7 น่ะ เออ นั่นน่ะ 67
สามตัวเฮียงกันเนี่ย 671 ตัวนั้นน่ะ
นั่นน่ะ 6 โอ้ 6 เห็นชัดนี่ 6 เห็นชัด
เออ
7 นี่ นี่ 7 น่ะ
เออ เป็นปูลูกขึ้นมา ปลีกล้วยแดง ปลายแดงปรี๊ดขึ้นมาครับ เอฟซีครับผม บาดนี้อยู่ต้นกล้วยเห็น 671 โอ้ งามแท้ๆ เด้ บ่ธรรมดาเด้ เลข 671 ไหม เนี่ย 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 นี่เลข 6
นั่น นั่นน่ะ เห็นหม่องเดียวกันอยู่พ่อไหว
นี่เลข 7 นี่เลข 1 นี่
เออ นั่นน่ะ
เออ นั่นล่ะ เรียงกันเลยนี่
เออ เรียงกันเลย
671 นี่ เออ สามตัวนี่
เออ นั่นล่ะ เห็น ข้อยเห็นตัวนั่นล่ะเป็น 67 น่ะ เออ 67
โอ้โห เห็นบ่ เอฟซี เห็นบ่ครับ 671 เนี่ย 671 เนี่ย โอ้ ปีหน่อกำลังกินเป็นปลีกล้วยสวดจุบุ่มขึ้นมา
ปลีกล้วยน้อย
เออ อีก 3-4 มื้อตัวมันสิสวดขึ้นมาให้เห็นเนี่ย อยู่ลำต้นของต้นกล้วยครับ เอฟซีครับผม แต่ว่าตัวปีคือเป็นหน่อบูนี่ก็ยังบ่ทันได้ชัดเจนเนาะ
เออ ชัดเจน
เออ
บ่ทันชัดเจน
เพราะว่าเพิ่งเห็นสวดขึ้นมาหน่อยเดียว
เออ แต่ว่าอันนี้ 67 แล้วนี่
เออ
67 แล้วนี่
67 ชัดปานหยังเลยเนี่ย โอ้ พิจารณาไปเด้อครับ เอฟซีครับผม ปลีต้นกล้วยพุ้นน่ะ โอ้ แฮงชัด เห็นชัดชัดเลย
ข้อยบอกมหาเฮงเบิ่งมหาเฮงว่าบ่เห็นว่าซั่น
671 เออ บ่ธรรมดาเด้ คันคนบ่มีโชคเขาบ่เห็นเด้
เจ้าบ่เห็น
เออ
นั่นน่ะ
เออ
ข้อยว่าข้อยใส่แว่นซื่อๆ แต่ว่าข้อยไปเบิ่งใกล้เนี่ยมัน
เบิ่งใกล้นี่บ่เห็น
บ่เห็น
เออ แต่เบิ่ง
เบิ่งไกลเห็น
ช่วงนี้
เออ เห็นนั่นน่ะ
ชัดเจนเลย 671 นี่ครับ เอฟซีครับผม ฮือฮาฟ้าปีนอีกแล้ว ต้นกล้วยเนี่ย กระแสมาแรง เห็นชัดขนาดเลย 671 แม่
แต่ว่าข่อย
สามตัวเฮี้ยงกันไล่สายอยู่
คู่หนึ่งอีกได้บัดนี้พ่อไหว
ฮะ
ข่อยเห็นคู่หนึ่งอีก 69 69 ตัวอยู่ทางเทิง 69 นั่นนั่นตัวเก้าทางเทิง
ติ โอ้ เทิงอัน 671 นี่
เออ หัว ตีนเลขเก้าที่อยู่เหยียบอยู่หัวเลข
โอ้ แม่น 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 แม่น
69
เออ เลขเก้าอยู่ตรงกับเลขหนึ่งนี่บ่แม่
เออ นั่น คันแม่นเฮาตีลงมาสามตัวเฮี้ยงกันเนี่ย มันสิเป็น 697
เออ
มันสิเป็น 697
โอ้
มันสิเป็น 697 นั่น เห็นปะ
เอา
เลขหกตัวนี้ตัวใหญ่
ครับ
เออ เห็นเบิ่งอยู่ไกลมันเห็น 697 ตีนเลขเก้านี่มันสิมาเหยียบหัวเลขเจ็ดนี่
ครับ แม่น แม่น แม่น
แม่น
แม่น แม่น
เออ
เออ
คันเฮาตีทางยาวลงมานี่ มันสิเรียงกันมาเลย
เออ
เออ
โอ้
อย่าตั๋วเถาะ
เออ ฮือฮาให้ได้เด้อ ปู่เอ้ย
เพราะว่าจำความฝันบ่ได้ แต่ว่ามาขอนำแม่ตานีนี่ล่ะ
เออ
เอา คันแม่นตัวนี้ก็ให้ฝันเกี่ยว
เออ มื้อแลงให้ไปบอก ให้ไปย้ำอีกเนาะแม่เนาะ
ไปย้ำอีก แต่ว่าฝันนี่จื่อบ่ได้ มันเป็นหัวตื้อๆ จังได๋
เออ
เลยจำบ่ได้
ฮือฮาฟ้าปิ่นกับต้นกล้วยนี่แหละครับ เอฟซีครับผม แม่นอีหลีน่ะเนาะ
เก้ามันมาแล้วเด้
เออ มันอยู่แล้วเก้า
มันอาจจะมาอยู่ท้ายก็ได้ เก้ากับเจ็ดน่ะ
เออ ครับผม
บางหนึ่งมันอยู่หน้า มาบัดนี้ มันอาจสิมาอยู่ท้ายก็ได้ มันอาจสิเป็น 697 ก็ได้
เออ เออ 697 หรือว่า 671 นะครับ แล้วก็สองตัวนี้เป็น 69 เนาะแม่เนาะ
จ้า
อ้าว เอฟซีครับผม เอาพิจารณาเด้อครับเด้อ
หกนี่มันงามคือหยังนี่แม่
งามเลย จังว่ามัน
เก้านี่ก็งาม
ชัดเจนเลยแล้วล่ะ
ตีนเลขเก้าเหยียบอยู่หัวเลขเจ็ดเลย
เออ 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 แม่น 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 เออ
แต่ว่าไปเบิ่งไกลนี่มันสิบ่เห็น แต่ว่าเฮาอยู่ไกลนี่มันสิเห็นชัดเจนเลย
ฮือฮาอีกแล้วครับ ต้นกล้วยให้โชคนำโชคอีกแล้วครับ เอฟซีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับผม ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณแม่เสมอหลายๆ ครับผม